สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการแกะ Password ของเจ้าตัว Macro Excel กัน อย่างเช่นว่าสมมติเพื่อนๆไปดาวน์โหลดจากของต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วมันเป็น report แบบสวยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากรู้ว่าเฮ้ยโค้ดมันเขียนยังไงวะไอตัว Excel ตัวเนี้ยแล้วเราเข้าไปดูปุ๊บมันติดรหัสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราอยากจะดูของเพื่อนอ่ะเฮ้ยมันเขียนยังไงวะโค้ดอย่างนี้ แต่เพื่อนมันติดรหัสไว้แล้วไม่บอกเราอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาแชร์วิธีการแกะ ไอ้เจ้าตัว Macro Excel กันนะครับผมเดี๋ยวเข้าตัว Excel กันเลย โอเค ปึ๊ด ก็อันนี้สมมุติแล้วกัน ว่าเราดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มานะ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าจะเข้ามาดูโค้ดนะ เราก็เข้ามาที่ developer อะไรเงี้ย แล้วก็ view code เนี่ย ถ้าโปรแกรมเขาเขียนโค้ดเขาอาจจะซ่อนอยู่แถวชีตหรือว่า this workbook อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวผมสมมุติ สักตัวหนึ่ง นะ เดี๋ยวลองเขียนเล่นๆ เป็น MSG box แล้วกัน เนี่ย HELL O โอ้ย hello เป็น message box hello เฉยๆ แค่นี้ ก็เดี๋ยวเรียกฟังก์ชันนี้โดยการคลิกปุ่ม แค่นั้นนะ นี่ test โอเค สมมุติว่าเป็นโปรแกรมนี้นะ เราอยากจะดูโค้ดข้างในเขา แต่เผอิญเขาติดรหัสไว้ เวลาเขาติดรหัสเขาจะมาคลิกขวาตรงนี้ folder ใช่ไหม แล้วก็ เนี่ย VBA Project Property คือเข้าไปตรงในส่วนของ protection แล้วก็ติ๊กนี่ล็อกไม่ให้เราดูโค้ดเขาได้ อันนี้ผมตั้งรหัสเป็น test test 1234 test 1234 ตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะ โอเค อันนี้เท่ากับว่าเราตั้งรหัสเรียบร้อยแล้วนะ ลองเซฟไฟล์ดูก่อนแป๊บหนึ่ง save as ไว้ที่หน้าจอเลยแล้วกัน เป็น อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นนามสกุลเป็นไฟล์ Excel เก่าแล้วกันนะ เป็น XLS นะ ชื่อไฟล์ว่า test save เลย โอเค อันนี้สมมุติว่าเราเฮ้ย เราเจอโปรแกรม Excel ตัวนี้อาจจะเป็น report อะไรที่เราต้องการอยากจะดูโค้ด ใช่ปะ อ้าว เดี๋ยวเปิด Macro ก่อน โอเค อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเข้ามาดูโค้ดปุ๊บ เฮ้ย แม่งติดรหัสว่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแกะตรงนี้ให้ฟัง อันนี้เราพิมพ์มั่วๆก็ไม่ได้ เข้าไปดูโค้ดไม่ได้นะ ก็เข้าอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็หาโปรแกรมนี้ ปึ๊ส Hex Hex Editor นะก็ เป็น freeware นะ ก็ดาวน์โหลดจากเว็บนี้ก็ได้ Thaiware อะไรอย่างเงี้ย เป็นตัว Hex Editor เอาไว้แก้ไขไอ้พวกเลขฐาน 16 ประมาณนั้นนะ ก็ลองดาวน์โหลดดู โอเค สมมุติว่าอันนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วไง ก็ติดตั้งปุ๊บปุ๊บ ก็ได้เป็นตัวนี้ นี่เปิดมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยแหละ โล่งๆ เอ้ย อัปเดตอะไรวะ ไม่เอาไม่เอา โอเค แล้วเราก็อันนี้ผมขอปิดไปก่อน แล้วก็ลากไฟล์ไอ้ Excel ที่ติดรหัสเนี่ย เอามาใส่ตรงนี้เลย เนี่ยก็จะเป็นเลขแบบ มั่วๆ ไปหมดเลย อันนี้เราลอง วิธีการแก้ไขของเรานะ ก็ให้เรา search ไฟล์เนี่ย ประมาณค้นหา keyword คำว่า D U D P U ใช่ป่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง D P มีป่ะ เดี๋ยวนะ D P เฉยๆ นี่ D P B โอเค ตัวนี้ นะ เป็นเจ้าตัวนี้ มองเห็นกันหรือเปล่า นี่ DPB นะครับผม โอเค ก็เราก็แก้ไขเลย อาจจะแก้ไข DPB ตรงเนี้ย ให้มันเป็น อะไรก็ได้ DPA ก็ได้ อ่ะ โอเค แล้วเราก็ เซฟ ประมาณนั้น ก็เข้าใจว่าไอ้ตรงโค้ดตรงเนี้ย keyword ตรงเนี้ยเนี่ย มันน่าจะเป็น password ของ VBA ที่เราล็อกไว้เมื่อกี้ เฮ้ย อะไร โอ้ย ไม่เอา อันนี้เราเซฟแล้วใช่ปะ โอเค ไปปื๊ด เดี๋ยวปิดอีเวนต์นี้ก่อน อะไรเงี้ย เกะกะ ก็เข้าไปไฟล์ Excel เราเมื่อกี้ มันจะเหมือนจะเกิด ไฟล์เราเสียหายอะไรเงี้ย มันก็จะฟ้องว่า เฮ้ย มันมีการแก้ไขนะ แล้วเผอิญ ไอ้ Microsoft ไอ้เนี่ยเขาเหมือนเขาเขียนโปรแกรม เหมือนให้ recovery ไฟล์เหมือนแบบไฟล์มันโดนกระทำเสียหายอะไรมันก็จะทำให้กลับสู่สภาพเดิม แล้วก็อันนี้เราก็โหลดโปรเจกต์ไหมyes โหลดไปก่อน มันก็แค่เตือนเราใช่ป่ะ แล้วเราลองไปดูโค้ดปุ๊บ เนี่ยขึ้น error อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย แล้วก็โอเคไป ช่างมัน แต่เห็นป่ะ อันนี้คือเราเข้าไปดูโค้ดเขาได้แล้ว เฮ้ย ได้ยังวะ อ๋อ ยัง <laughs> ใจเย็นก่อน ก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยมันแตกได้เว้ย แต่มันดูโค้ดตรงนี้ยังไม่ได้ใช่ป่ะ ถ้าปกติมันจะแตกมาดูไม่ได้ไง อันนี้เราก็ทำการ ตั้ง password ใหม่เลย มันเหมือนมันปรับ recovery ไอตัวไฟล์ตัวนี้ไปแล้ว แล้วก็ไม่มี password เป็น blank หมดเลย อันนี้เราก็ตั้งของเราเลยนะ 1 2 3 4 อันนี้ผมตั้ง 1 2 3 4 ใหม่เลยนะ 1 2 3 4 อันที่จริงมันเป็นคำว่า test 1 2 3 4 ใช่ป่ะ อันนี้ผมตั้งใหม่ โอเค ทั้งที่เป็นไฟล์เดิมนะ แล้วเราก็เซฟไปเลย โอเค แล้วเราก็ปิดไป โอเค มันก็ซ่อมแซมไฟล์อะไรของมันเรียบร้อยแล้ว มันก็ โอเคอันนี้เราก็เข้ามาดู ปุ๊บ โปรแกรมยังทำงานได้เหมือนเดิม แล้วก็เข้าไป view code ดูปุ๊บ ลองใส่รหัสใหม่ที่เราตั้งไปดู 1 2 3 4 ปุ๊บ เป็นไง ก็แตกดูชีตตรงนี้ได้ แล้วดูว่าโค้ดมันอยู่ตรงไหน นี่ไง เราก็ดูได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็ลองไปฝึกดู มันก็เอาไว้ ก็ใช้ประโยชน์ได้พอสมควรนะ บางทีแบบ เราทำงานร่วมกับเพื่อนอย่างเงี้ย คนไทยแม่งก็แปลกเนอะอันนี้จะแบบช่วยกันอะไรเงี้ย คือแบบกูรู้แล้วแบบ กูไม่บอกอะไรเงี้ย ให้มึงมาถามกูดีกว่าอะไรเงี้ย นะมันก็ไม่ดีเนอะจริงๆก็น่าจะช่วยๆกัน โอเค ก็ ประมาณนี้แหละ ก็ลองไปดาวน์โหลด แล้วลองไปตั้งรหัสอะไรเงี้ยดู ไปเอารหัสไอ้ที่ตัว Excel ของคนอื่นอะแล้วลองมาแกะดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ส่วนถ้ามันมีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ถ้าเขาเซฟว่าเป็นเวอร์ชันใหม่นะ ก็คือเป็นแบบ 2010 เป็น XLSX อย่างเงี้ย เป็น dot เงี้ย แล้วเขารวม password ได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะบอก trick นิดนึงนะ แต่ไม่ได้ทำให้ดูนะ ก็คือว่าอาจจะไปเปลี่ยนไอ้ไฟล์ Excel อย่างเงี้ยของเราอ่ะให้มันเป็น WinZip เปลี่ยนนามสกุล อะไรอย่างเงี้ย เป็น zip หรือว่าเป็น WinR อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เข้าไปดู มันก็จะเป็นไฟล์ zip ใช่ป่ะ แล้วเรา มันก็จะเป็นชีตชีตชีตไป อันเนี้ยเราก็ลองไปหาดูว่าไฟล์ไหนมันเก็บรหัสไอ้ตัวเนี้ยไว้อยู่ แล้วเราก็เอามาทำวิธีเหมือนเดิม แค่นั้นแหละ เราลองดูแล้วกันนะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะกัน นะครับผมยังไงก็ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับผม